เจอกันอีกแล้วพี่น้องจ๋ากล้องคือบ่เที่ยง เออตัวหน้านะแล้วเออตัวหน้านะ เออเด็ดเอา โอ้ย แม่มันบ่ได้ตัวนั้นนะแม่ มันบ่ได้ตัวนั้นนะ โอ้ยขี้เหนียวเขาตา พี่น้องเฮ็ดปลวกกินพอไม้ปีจ้ะพี่น้องหมูอย่าลิ้นน้ำกินเบิ่งมื้อนี้ น้ำยานางสีแกงใส่ผักสไลด์พี่น้อง หยอดมะระ ผักอีตู่หลายๆสิอ้อนะบ่แม่นแกงกินไม้ปี หาก็สิได้กินน้ำหมู เอาตัวของเจ้าได้แล้วก็น้อยหนึ่งบ่แม่ ของเขาก็แกงต่างหากพี่น้องเขาบ่ใส่ผักสไลด์ จีกได้ มันมีหน่อย เอามาลารสเดียว สมแห่งกระแซบ มันมีหน่อยต้องจีก โทรตัวพัวอีกได้ แต่บ่มากินข้าวเที่ยงบ่ว่าขอยไปหาเฮ็ดปวก ไปอีหลีเห็นแล้วคลิปบ่ทันลงแล้วซ้ำ ทั้งเลาะทั้งจม
ตำรวจตาตรงที่ตาหาแต่นั้นไหนแต่ตัวเห็ม
หน่อไม้ก็ทันได้ต้มไว้ เอ้ายังหลายอย่างเด้อข่อยเด้อ เครื่องลูกก็3 มื้อยังบ่ได้ซัก
ตอนนี้
ถ้วยบวงก็2 มื้อแล้ว คือว่าล้างคักแล้วแต่ว่าสิหา อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอกเอาไว้ไว้สิตื่นนะ คันอยู่ตลอดมันก็นอนเทิงอยู่
น้ำหี
อยู่นอกให้แน่
เขาจะนักตัวเจ็บดะ
โอ้ยเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย วิญญาณเห็ด มาให้ป้ามา อย่าไปสอกองแม่อยู่นี่
เออเออ
วิญญาณพี่น้องล่างสีน้ำได้นี่นะ มาโอ้ยงามอีหลี ร้านทรายก็ใส่ได้ยอดเลย
แต่หนูเขาจะให้น้ำหนู
โอ้ยอีร้อยก็ได้ยอดลูกอีร้อยก็หายน้ำหายในเด้อลูกเด้อ
น้ำโดตอนนี้เขาจะให้
สิแกงแซ่บๆโลดพี่น้องเอ้ยมันมีหน่อยนี่ โลละ230,000บ่มีปัญญากินดอกพี่น้อง โลหนึ่งมันสิได้จักแกงบ่ บ่มีปัญญาซื้อกิน ยอมแหละ ยอมแหละ
ต้องแต่นี่นะ น้ำหนู
ยอมแล้ว ไป ไปแกงเห็ดนำกัน ป้าสิแกงเห็ด ถึงตราแล้วพี่น้องจ๋า อะไร คือหยังวะ ใส่ของบ่แน่น อะไร คือหยังวะ เฮ็ดจั่งใดวะ มักเผ็ดพี่น้อง ก็ตั้งตำบ่แหลกเด้อ ตั้งใจจะได้แบบนี้ พอใส่บาดเดียวแล้วก็จบ แป้งนัวก็เบิด ปลาแดกบ่ได้ตองเลย น้ำมันพี่น้อง ใส่คำนี้ไปก่อน แล้วจึงเติมเกลือ นะจ๊ะ นะจ๊ะ หม้อโพดก็ใส่เลยพี่น้อง ไม่เป็นไร พอได้หมายปีนำหมู่นำคู่พี่น้องเอ้ย น้ำยานางนะจ๊ะ กินเทื่อหนึ่งก็อ้าว พาหม้อกึดก่อนเด้อ ไปปากเด้อ ยอดมะระพี่น้อง หม้อโพดเติงแล้ว ไปล้างถ้วยล้างบ่วงก็จนแล้วพี่น้อง บาดเดียวจบ อีพ่อก็บ่มักผักอีตู่หลาย บ่เผื่อกับลูกเลย ลูกมันผัดสดกินได้ลูก โอ้ เก่ง ให้น้ำประตู เก่ง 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 เก่งแล้วลูกข่อย ให้น้ำประตูก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย หยิบลงไว้ก่อน ซิมก็ได้บาดหนึ่ง โอ้โห มันก็แซ่บสุดยอดแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย หัวสงอกขึ้นมาเลยลูก น้องนะ โอ้ย ตาตายกู ตัดละมันเสย คิดว่าสิบ่กิน ตาเขียว มา มาพี่น้องมา เด็กไปเด็กนี่เบิดแล้วสามสี่มิดจ่อย
มามาพี่น้องมาเด้อ กินเหมือนลูกแกงเห็ดปวกมันเป็นอะไร
วู้แมงวัน สบายดีพี่น้อง นี่เบิดเราสู้มันจะเงียบ ย่างตัวอีน้อยๆนั่นแหละนะ
มันก็เลยเห็ดปวก เออ ออกมาเสีย
นี่ไม่เอา
ถามบ่
ต้มน้ำมันขาวๆน้องหลับพี่น้อง
เฮ็ดอีได้กินซั่น
อ่าเลย
แต่ไปต้องกระตาว่าซั่น
มันจืดมาหลังมามันต้มมันจืดเลย น้องหายังไม่ต้ม
แม่อ้วนมัน เด้พอให้พออันนี้ผู้ละกระตาแม่กับลูกไม่ได้กินเลยแกกินเนี่ย มันก็ซ้ำเท่านี้ว่ามาบ้านท้องกระตาว้ายกินก็ต้องได้เอา โอ้ยกระตาท้องตามันบ่เต็ม สองคนไปโอ้ย บอกนะบอกว่า เห็นคนเอาแล้วเขา มีคนกลับมาใช่ มันบอกเปลือมเที่ยว มันจะไปเลยอ่ะ
อืม
นั่นเลย ใครก็บอกใคร
ยัง ยังมา
เนี่ยได้จะใคร
พอถามเขาก็แอบมา แอบบอกรู้จักอะรู้จักหรือเปล่า เออจักเราเจ็บเราโซ่ว่าเราอยู่คุณเนาะเราไปมาอยู่บ้าน ถ้าเราไปสอบกัน
ไพ่แม่
จากคำ
คำใส่ข้าวเชียงรายนะ
อืม
อ่ะ
ลูกเป็นสามคนเลยเนาะ สามหรือสี่
สาม
อืมแล้วโทรอยู่บ้านอะไรนะ
ก็พี่ลูกมาจอนเด้อ
อืม บอกที่อยู่คำเน่า เออ คือว่าเราก็ดีๆหนึ่ง
ไม่ได้ไปที่ไหน ต้องสอนแล้วมันไป
หาวเฮ็ดหยัง นอนคนเดียวก็ตื่น
ออกไปถอนเอา นี่เนี่ยมันอุกมันอัง กันมีกันรวยเลยตายไปที่ห้องเงินหดคำ ใส่บ่เบิดจะเครือเงินน่ะอยากรวยหลายไปก็ ว้ายนายนะเจ้าไปสั่งว่าจะจ่อยว่าจังอ้าว จนคือข่อยแค่นี้แล้วว่าตายไปก็เงินก็ใช้ บ่แต่ยังเป็นคนอยู่แล้ว มันก็บ่ชอแล้ว นั่นมีช่างใส่ก็บ่เบิดแล้วว่าตายไปยังเป็นห่วงอยู่แล้ว คือข่อยกันแน่แล้วว่า ตายเบิดแต่แล้วเป็นคนอยู่แล้วว่า
สิกิ่งมาด่า
น้ำแช่ แชมป์ตอนบ่าย 3,000มันบอกเตรียมน้ำมันนะ
อิหยัง โอ้ยมันแพง
ป่า แบบปักมันอะไรไปจะหาโอเค
อย่างไปบ่ แบกน้ำมันอย่าง น้ำมันแพง
อย่างกระโตกูสิพออย่างเดี๋ยวเวลามันที่กูบอกว่า
หาบเอาให้สักหาบก็หาบ บ่าก็ไปยังสักบ่เห็นเป็นอันนี้ขอ ปล่อยลอย
จกเด้อ มาเดียวกับสิบ่เบิดเนาะ เก่งมาเบิ่งนิดนึง ล่างของสี่หาน้ำก็ยังอยากหัด ไม้ปีน้ำหมูพี่น้องเอ้ยพอได้กินไม้ปีน้ำหมู
มักไปกินแล้วให้แม่ บังคับทมทานนะแล้วมันมีไปจังมันไล่หันก็เชือกกี่ไปผ่านไทย
ได้เลย
ง่วงจะเอา
ไปไหน เท่าให้พากันไปยืนอยู่นี่ จะเขาไปโคงหมูนะหมูนะ ยืนข้างนี้ไปยืนคันท้ายหันหันน้องหันยืนอยู่นี่เขาไปก็ ยืนอยู่หัน โอ้ย ว่าเพิ่นขอ พระมาไล่เพราะว่าไม่ได้ขอ หน้างัวเสียงแล้ว
ยัง
มีพอดีเลย
ต้อง เขาเพื่อหมูจ้ะ
มาเสียงนี้ นั่งแล้ว จะโมงแล้ว
ท่านได้เที่ยงบ่เดี๋ยวนี้
โอ้เละข่อยมาแต่10 โมงเนาะ มา11 โมง มาไป ไปแล้วมันแล้วไป เดี๋ยวแล้วมันก็
สิตก รุดมันยังไง
รุดไปหาเห็ด ให้ปวดโทรศัพท์แม่ออกมามันเต็มใช่บ่
จับแล้ว เจ้ายังไงตัวดำเนาะอีดำนี่แต่ตัวขาวๆกว่าเจ้า
เอาไปเลยเอาไปเลย
ข้าวเจ้าจะไปหักเอามาเลี้ยงน้อง
ก็ตีนอ่อนเนาะ
ก็ไอ้นั่งคุณมาเอาก็ไปหาหมูกินแกง มันบอกเอาส่ง
นั่งหงบอกเลยเอาไป อืมกินคนนะ
ตามบอกมันจะไปจ้ากัน
ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย อืม ว่า
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ดึงขึ้นมาเป็นตายเว้ย
อืม ชีวิตแหละครึ่งทางชีวิตแหละ
แซ่บพี่น้องอิ่มเลย ใครมากด
แล้วก็ไปอยู่กับที่ปัจจุบันทำไมเนาะ
ใครว่ากดโทรศัพท์มา มันบ่ได้เต็ม
อิ่มแซ่บ
โอ้ย
เขาละมันวะ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วใส่
บ่ตาไปหอดก่อนร่วม
พบกันคลิปใหม่คือเก่าพี่น้องไปแล้วไปแล้วแซ่บแซ่บ